สวัสดีค่ะเพื่อนๆในเทปวิดีโอนี้นะคะสลี่จะพูดถึง blush on อีกชนิดหนึ่งค่ะ เป็นตัวที่ค่อนข้างจะใหม่จริงๆก็ไม่ใช่แบบว่าใหม่ล่าสุดหรือว่าอะไร แต่ว่าก็ค่อนข้างจะใหม่ในท้องตลาดนะคะ ก็คือเจ้าตัว CLINIQUE ตัวนี้ blush on ที่มาจาก CLINIQUE นะคะ ซึ่งน่ารักมากๆเลยนะ จะเป็นแบบรุ่น Cheek Pop Blush Pop นะคะ สีที่เขาทำมาตอนนี้เนี่ยมีอยู่ 4 สีด้วยกันสลี่ได้ยินว่าเขาจะทำเพิ่มนะคะ ก็จริงๆแล้วดีเพราะว่ามันเป็น blush on ที่ค่อนข้างจะดีทีเดียวนะ ทั้ง 4 สีเนี่ยจะประกอบไปด้วยสีชมพู 2 อันด้วยกันนะคะ ที่เป็นชมพูเข้มแล้วก็ชมพูอ่อนนะคะ ตัวชมพูอ่อนเนี่ยจะเป็นเบอร์ 4 นะคะ ที่ชื่อว่า Plum Pop นะคะ สีนี้คือ Plum Pop นะ แล้วก็สีเบอร์ 3 เนี่ยก็คือ Berry Pop ก็คือจะเป็นสีชมพูที่เข้มขึ้นมาอีกหน่อยนะคะ แล้วก็สีส้มเขาก็ทำมา 2 สีด้วยกัน มีส้มเข้มกับส้มอ่อนนะคะ ส้มอ่อนเนี่ยจะเป็นเบอร์ 2 นะคะ เบอร์ 2 อันนี้ก็คือสี Peach Pop นะคะ ส่วนส้มเข้มเนี่ยก็จะเป็นเบอร์ 1 นะคะ Ginger Pop เป็นลักษณะแบบนี้นะคะ อันนี้คือ Ginger Pop อันนี้คือ Peach Pop นะคะ เดี๋ยวสลี่จะสวอชสีให้ดูจะเริ่มจากสีชมพูอ่อนก่อนละกันนะคะ ชมพูอ่อนเนี่ยเป็นลักษณะแบบนี้ เนื้อเนี่ยเป็นเนื้อที่คล้ายๆนะคะ คล้ายๆ ถ้าเกิดว่าเล่นพวก MAC Extra Dimension Highlight หรือว่า Eyeshadow เนี่ยจะเป็นเนื้อคล้ายๆกันเลยนะคะ ลองไปสัมผัสดูได้ อันนี้คือ swatch หนักๆนะคะ โดยใช้นิ้วมือของสาลี่ สีแรกก็คือสีเบอร์ 4 Plum Pop แบบนี้นะคะ ซึ่งเวลาใช้แปรงนะคะ เวลาใช้แปรงปัดเนี่ย ถ้าใช้พวกแปรง ที่ไม่มีความ เขาเรียกว่าไม่มีความสปริงตัวดีๆเนี่ย แบบเนี้ย แบบแปรงพวกนี้เนี่ยจะหยิบจับผงอายแชโดว์ได้ไม่ค่อยดีนะคะ จะต้องใช้แปรงที่เป็นขนจริงแล้วก็มีความสปริงตัวนิดนึง มันถึงจะจับสีไอไม่ใช่สีอายแชโดว์สีเมื่อกี้สลิพูดอายแชโดว์ใช่ไหม สี blush on พวกนี้ได้ดีขึ้นนะคะ สีนี้เป็นสีชมพูที่อ่อนที่สุด แล้วเวลาใช้แปรงปัดบนแก้มของสลี่เนี่ยแทบจะไม่ออกสีเลยค่ะ น้อยมากๆเลยจริงๆนะ ต้องแบบย้ำๆหลายๆรอบกว่าจะออกสีนะคะ มาดูอีกสีหนึ่งนะคะ เป็นสี Berry Pop เดี๋ยวสลี่จะเทียบใกล้ๆกันให้ดู นะคะ ความแตกต่างจริงๆแล้วแทบจะไม่ต่างกันมากเลยนะคะสำหรับคนที่ขาวนะคะไปจนถึง medium skin tone นะผิวขาวไปจนถึงผิวกลางๆเนี่ยไอตัวเนี้ยตัว Plum Pop เนี่ยค่ะสีอ่อนๆเนี่ยน่าจะเหมาะนะคะ แล้วก็มาถึงตัวนี้กันมั่ง เบอร์ 3 Berry Pop เจ้าตัวนี้เนี่ยเหมาะสำหรับคนที่มีผิวกลางๆไปจนถึงสีผิวเข้มๆอะค่ะเพราะว่าจะปัดได้ออกสีดียิ่งขึ้นนะคะแล้วก็เวลาเกลี่ยหรือว่าเวลาใช้แปรงเนี่ย สีก็ยังชัดเจนอยู่ค่ะสียังชัดเจนอยู่เห็นไหม นะคะข้อดีของเจ้า blush on ตัวนี้ก็คือเนื่องจากว่ามันเป็นเนื้อที่ ไม่มี shimmer แล้วก็ไม่มี glitter ไม่มีอะไรแต่มันมีความ sheen ในตัวของมันเองค่ะมันเหมือนจะเป็นเนื้อ matte แต่ก็ไม่ matte แบบว่าทื่อๆไม่ matte แบบว่า ดูไม่สุขภาพดีเป็นแป้งๆดูแบบใช้ไม่ได้อะไรเงี้ยค่ะมันเป็น matte ที่มีความ sheen อยู่ในตัวเองซึ่งมันจะทำให้แก้มของเราดูสุขภาพดีมากยิ่งขึ้นแล้วก็เป็น blush on ที่เกลี่ยง่ายนะคะข้อดีอีกอย่างหนึ่งของเจ้าตัวนี้ก็คือถ้าเกิดว่าใครที่เป็นคนมือหนักเหมือนซัลลี่เวลาที่ปัด blush on เนี่ย ยิ่งถ้าเป็น blush on ที่แบบ pigment จัดๆเนี่ยมือหนักอะปัดไปทีเดียวแล้วมันแบบโอ๊ยแดงมาเลยต้องมานั่งลบต้องมาอะไรอย่างเงี้ยก็คือเจ้าตัวเนี้ยจะช่วยได้เยอะคือเวลาปัดไปแล้วมันเหมือนแบบค่อยๆบิ้วไปค่อยๆบิ้วไปสีมันก็จะชัดขึ้นชัดขึ้นมันก็จะได้ไม่ต้องมานั่งเสียเวลาแก้นะคะก็เป็นลักษณะประมาณนั้นทีนี้มาดูฝั่งสีส้มกันมั่งจะเริ่มจากสีส้มอ่อนละกันนะเป็นลักษณะแบบนี้ เดี๋ยวจะสวอตสีให้ดูนะคะ อ่อนมากจริงๆอะค่ะนะแต่อย่างที่บอกคนผิวขาวๆน่าจะเหมาะนะคะเพราะว่า คนผิวขาวเนี่ยเวลาใช้ pigment ที่หนักๆเนี่ยอาจจะดูเยอะเกินไปแล้วก็อาจจะผิดพลาดเกิดความผิดพลาดได้ง่ายเวลาเกลี่ยแล้วเป็นแบบนี้ค่ะ นะทีนี้มาดูอีกสีหนึ่งสีหนึ่งก็คือเบอร์ 1 Ginger Pop ซึ่งเป็นสีที่โปรดที่สุดนะในบรรดาสีทั้งหมดเนี่ยนะคะถ้าเกิดว่าใครจะเลือกสักหนึ่งอันแล้วไม่รู้จะเอาสีอะไรดีสลี่แนะนำ Ginger Pop นะคะ Ginger Pop ก็จะเข้มขึ้นมาอีกนิดนึง แล้วก็สีจะชัดเจนด้วยนะคะเป็นลักษณะแบบนี้ เดี๋ยวสลี่จะเกลี่ยให้ดูนะคะเวลาเกลี่ยแล้วก็คือสีจะชัดเจนแล้วก็ยังคงอยู่นั่นเอง สังเกตว่าสีมันคล้ายกันมากเลยจริงๆสลี่ไม่น่าที่จะซื้อมา2อันหรือว่าไม่น่าจะซื้อมาทั้งหมดเลยอะค่ะ มันใช้แทนกันได้มากๆเลยนะคะเอาเป็นว่าแนะนำสำหรับคนที่มีสีผิวเข้มๆสลี่แนะนำเป็นเบอร์ 1 Ginger Pop นะคะแล้วก็เบอร์ 3 เป็น Berry Pop อันนี้เป็น blush on ที่ปัดง่ายนะคะถ้าเกิดใครกังวลอย่างที่บอกไปแล้วว่าใครกังวลว่าปัดไปแล้วแล้วต้องมานั่งเกลี่ยมานั่งลบอะไรอย่างเงี้ยอันนี้คือปัดง่ายค่อยๆบิ้วไปสีมันก็จะชัดขึ้นชัดขึ้นนะคะ แต่ว่าเนื้อสีมันไม่ได้แบบว่าเฮ้ยไม่มีเลย pigment ไม่มีเลยไม่ใช่มันเป็นลักษณะ blush on ที่แบบว่าต้องค่อยๆบิ้วไปแล้วก็ความ sheen ของเขาทำให้ มันดูสุขภาพดีมาจากข้างในดูไม่เยอะใช้ในชีวิตประจำวันได้ค่อนข้างดี สมัยนี้เขาจะอินลุคที่แบบแก้มฉ่ำๆโกโก้สุขภาพดีเหมือนไม่ได้ปัดอะไรเจ้าตัวนี้ค่ะ น่าจะตอบโจทย์เพื่อนๆได้ดีนะคะ แล้วก็สำหรับคนที่ผิวขาวมากๆเลยนะคะ ขาวเหลืองขาวมากๆเลยเนี่ยก็ลองดูเป็นเบอร์4เป็น Plum Pop นะคะ หรือไม่ก็ตัว Peach Pop ดูนะคะ เพราะว่ามัน สีอ่อนกำลังดีสำหรับคนผิวขาวๆสลี่ว่าลายนี้เป็น blush on ที่ดีนะคะ สามารถใช้ได้กับทุกเพศทุกวัยนะ ไม่ต้องเขาเรียกว่าใช้ง่ายนะคะ ไม่ต้องกังวลในเรื่องของการผิดพลาดนะ หยิบใช้ง่ายนะคะ ราคาสนนราคาอยู่ที่ประมาณ 900 บาทนะคะ สามารถหาซื้อได้ที่เคาน์เตอร์ CLINIQUE ทั่วไปตามห้างสรรพสินค้าต่างๆนะคะ ก็ลองดูแนะนำเป็นรุ่นที่แนะนำนะคะ แต่ว่าก็ลองดูสีที่เพื่อนๆชอบละกัน อย่างที่บอกแหละว่าสาลี่เนี่ยจริงๆก็ใช้อยู่แค่ 2 สี เป็นสีที่เข้มที่สุดก็คือ Berry Pop กับ Ginger Pop นะคะ ซึ่งจริงๆวันนี้เนี่ยสาลี่ใช้สีนี้นะคะ เป็นสีที่อยู่บนแก้มของสาลี่เนี่ยนะตัว Berry Pop เนี่ยค่ะ ชอบนะคะ ยังไงไปลองดูได้ที่เคาน์เตอร์นะคะ วันนี้สาลี่ไปแล้ว มีคำถามอะไรถามมาได้ที่คอมเมนต์ด้านล่างนะคะ ไปแล้วค่ะ เจอกันเทปวิดีโอหน้า บ๊ายบาย